สวัสดีครับ ผมมีเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟัง มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน และผมไม่เคยลืมมันเลย ไม่ว่าผมจะพยายามลืมมากแค่ไหน ทุกครั้งที่นึกถึงก็ยังรู้สึกขนลุกเสมอ ตอนนั้นผมกับเพื่อนชื่อกรณ์ทำงานเป็นนักดนตรีกลางคืน เราเช่าบ้านอยู่ในซอยเปลี่ยวๆใกล้ป่าทึบ บ้านหลังนั้นเก่ามาก มีต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุมทั่วบริเวณ ทำให้บ้านดูเหมือนถูกซ่อนอยู่ในความมืด ทั้งกลางวันและกลางคืน บ้านหลังนี้ก็มักจะเงียบจนผิดปกติ แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร คืนหนึ่ง หลังจากที่เรากลับจากงานดนตรี เวลาประมาณห้าทุ่ม ผมรู้สึกว่าบรรยากาศรอบตัวมันเงียบผิดปกติ ความเงียบที่ชวนอึดอัดล้อมรอบเราทั้งคู่ ขณะที่เราซ้อมเพลงกันอยู่ เสียงหอนของหมาหลายตัวก็ดังแว่วเข้ามาจากทางท้ายวัด เสียงมันยาวและเย็นเยียบ ราวกับเสียงเตือนบางอย่าง มันดังก้องจนผมขนลุก กรเองก็เริ่มแสดงท่าทีหงุดหงิด เขาสบถออกมาอย่างไม่พอใจ มันจะหอนอะไรกันนักหนา กรพูดพร้อมขยับตัวลุกขึ้น เดินไปที่ประตูบ้านอย่างรวดเร็ว ผมพยายามเรียกห้าม แต่กรก็เดินออกไปทันที เสียงฝีเท้าของเขาหายไปในความมืดภายนอก ผมได้แต่นั่งนิ่งอยู่ในบ้าน ความเงียบที่เข้ามาแทนที่เสียงหมาทำให้ผมรู้สึกใจหาย เสียงลมที่พัดผ่านประตูหน้าต่าง ยิ่งทำให้บรรยากาศรอบตัวเย็นลง และความกลัวก็เริ่มเกาะกินใจผม เวลาผ่านไปไม่นานนัก เสียงประตูบ้านก็เปิดออกอีกครั้ง ผมสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงนั้น ผมคิดว่ากรคงกลับเข้ามา แต่สิ่งที่แปลกก็คือบรรยากาศกลับรู้สึกหนาวเย็นอย่างน่าประหลาด ราวกับลมเย็นที่ไม่ควรจะมีในคืนแบบนี้ แทรกเข้ามาในตัวบ้านพร้อมกับเขา ผมรู้สึกหนาวถึงกระดูก หัวใจเต้นแรง และรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างผิดปกติ ฝีเท้าของกรดังเข้ามาใกล้ ผมเหลือบตามองเงาของเขาที่ทอดยาวอยู่บนพื้นห้อง เงาที่ดูเหมือนจะยาวผิดปกติ ราวกับว่าแสงไฟในบ้านถูกบิดเบี้ยว โดยบางอย่าง ผมพยายามสงบใจ คิดว่าคงเป็นเพราะความกลัวในหัวของผมที่เล่นงานตัวเอง แต่ยิ่งฝีเท้าของกรเข้ามาใกล้ ความรู้สึกไม่สบายใจก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น เขาไม่ได้พูดอะไรเลย ไม่มีคำสบถ ไม่มีเสียงบ่นเหมือนเคย มันเงียบเกินไป กรเดินผ่านหน้าผมไป โดยที่ไม่หันมามองแม้แต่น้อย ผมแอบมองเขาเล็กน้อย และสังเกตเห็นบางอย่างที่น่าขนลุก ผิวของเขาดูซีดกว่าปกติ ราวกับคนที่ยืนอยู่กลางลมหนาวนานเกินไป เสียงฝีเท้าของเขาช้าและหนัก เหมือนคนที่เหนื่อยล้าอย่างที่สุด กรเดินไปที่เตียงของเขาอย่างเงียบเชียบ ผมนั่งนิ่งอยู่บนเตียงของตัวเอง พยายามทำใจให้สงบ แต่มันยากเหลือเกิน ความเงียบที่แทรกเข้ามาทุกวินาที เหมือนมีบางอย่างจ้องมองอยู่ในความมืด ผมไม่ได้กล้าลุกขึ้นไปดู แต่ในใจของผมมันสั่นไหวไปหมด เสียงการขยับตัวของกรบนเตียงฟังดูแปลกๆ ราวกับว่าเขาไม่ได้แค่ทิ้งตัวลงนอน แต่เหมือนมีบางสิ่งกำลังกดทับตัวเขาอยู่ ความรู้สึกหนาวเย็นเริ่มแผ่กระจายไปทั่วห้อง ผมไม่กล้ามองไปที่เตียงของเขาเลย สิ่งที่ผมรู้สึกได้ชัดเจนที่สุดคือบรรยากาศรอบตัว ที่เหมือนถูกกดดันจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น ผมนอนลงพยายามข่มตาหลับ แต่หัวใจผมเต้นแรงตลอดเวลา จนในที่สุดผมก็พลอยได้หลับไปท่ามกลางความหวาดกลัว เช้าวันถัดมากรหายตัวไป ผมตื่นขึ้นมาและพบว่ากรไม่อยู่ในบ้าน ที่นอนของเขาก็มีรอยเปียกประหลาด แต่ผมคิดว่าเขาอาจออกไปทำธุระข้างนอก แต่เมื่อเขาไม่ได้กลับมาหลายวัน ผมและเพื่อนร่วมวงพยายามตามหาเขา แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหน จนในที่สุด ผมได้รับโทรศัพท์จากตำรวจ พวกเขาบอกว่าพบศพในป่า ห่างออกไปจากบ้านที่เราเช่าอยู่เกือบสิบกิโลเมตร ผมใจหายทันที เมื่อตำรวจบอกให้ไปดูศพ ผมรู้สึกเหมือนมีลางสังหรณ์บางอย่าง บอกว่าศพนั้นต้องเป็นของกรแน่ๆ วันนั้นผมกับเพื่อนๆในวง ตัดสินใจไปดูศพด้วยกัน สถานที่ที่ตำรวจพาเราไปนั้น เป็นพื้นที่ห่างไกลจากถนนใหญ่ ต้องขับรถลัดเลาะผ่านป่าลึก ถนนเต็มไปด้วยฝุ่น และหญ้ารกร้างที่ขึ้นสูง บรรยากาศตอนนั้นเงียบสงัด มีเพียงเสียงนกร้องและลมพัดผ่านกิ่งไม้ ที่ทำให้เกิดเสียงครืดคราดไม่ขาดสาย เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ ผมเห็นบ่อน้ำขนาดเล็ก มันดูเหมือนบ่อน้ำร้างที่ไม่มีใครใช้มานานแล้ว น้ำในบ่อนั้นขุ่นมัว เต็มไปด้วยตะไคร่น้ำ และเศษใบไม้ที่ลอยอยู่เต็มไปหมด ผมรู้สึกถึงกลิ่นเน่าเหม็นที่ลอยมาตามลม ทำให้ผมต้องเอามือปิดจมูก ตำรวจพาผมไปดูศพที่ถูกดึงขึ้นจากน้ำแล้ว ผิวหนังของกรบวมอืดซีดขาว ร่างกายของเขาถูกน้ำกัดกร่อนจนแทบจำไม่ได้ ดวงตาของเขาปิดสนิทและสภาพร่างกายของเขาทำให้ผมรู้สึกเหมือนกำลังจ้องมองเงาของความตาย ผมพยายามจะหันหน้าหนีจากศพนั้น แต่ก็เหมือนมีบางอย่างบังคับให้ผมต้องมอง สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกที่สุดคือ ที่หน้าผากของกรมีรอยสลักเป็นสัญลักษณ์ประหลาด บางสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน รอยสลักนั้นลึกเข้าไปในผิวหนัง เหมือนกับถูกทำด้วยมือที่ไม่ใช่มนุษย์ ผมรู้สึกได้ถึงความชั่วร้ายบางอย่างที่แฝงอยู่ในสัญลักษณ์นั้น มันทำให้ผมหายใจไม่ออก สภาพรอบตัวเต็มไปด้วยความกดดันที่อธิบายไม่ได้ บรรยากาศรอบๆบ่อดูเหมือนมันถูกปกคลุม ด้วยความเงียบของความตาย ตำรวจบอกว่าร่างของกรน่าจะจมอยู่ในบ่อน้ำนั้น มานานเกือบสองสัปดาห์แล้ว พวกเขาสันนิษฐานว่าเขาน่าจะเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาสงสัยคือทำไมเขาถึงไปอยู่ที่นั่นได้ และรอยสลักประหลาดบนหน้าผากนั้นมาจากไหน ผมมองศพของกรด้วยความตกใจและหวาดกลัว ภาพของเขาที่ถูกดึงขึ้นจากน้ำและรอยสลักนั้นยังคงติดอยู่ในหัวผมจนถึงทุกวันนี้ ทุกครั้งที่ผมนึกถึงเหตุการณ์นั้น ผมยังได้ยินเสียงหมาหอนแว่วอยู่ในความเงียบ และทุกครั้งที่เสียงนั้นดังขึ้น มันเหมือนกับความมืดที่คืนนั้น ยังคงติดตามผมอยู่ตลอดเวลา